สวัสดีครับวันนี้ ผมจะพาทุกท่านมา ดูวิธีนะครับ วิธีเอาปะเก็นออกนะครับนี่ครับ เกนที่มันติดแน่นนะครับ แค่ออกไม่ได้นะครับติดแน่น วิธีง่ายๆนะครับเอาออกว่าจะเอาออกยังไง มาดูเลยครับผม หรือ นี่ครับ เพียงแค่ตัวทีตัวหนึ่งนะครับ เฉพาะที่มันแคบ เชิญนะครับ วิธีง่ายๆนะครับนี่ครับ นี่ครับ เคาะเลยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับผม เห็นไหมครับ ออกแล้วครับผม สำหรับโปรแกรมที่ติดแน่นนะครับก็ใช้วิธีนี้ได้นะครับ ทำได้ทุกอย่างนะครับ เกณฑ์ฝาสูบ ถ้ามันติดก็ เกณฑ์เสื้อสูบนะครับถ้ามันติดก็ ทุบ สามารถเคาะแบบนี้ได้นะครับ ครับผมมีเคล็ดลับดีๆเพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะมาทำ คลิปนี้ครับ ใส่แผ่นคลัตช์ให้ดูนะครับ คลิปต่อไปนะครับผม ครับผม ก็สวัสดีครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ